สวัสดีครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับวันนี้วันอาทิตย์นะอากาศแจ่มใสมากนะครับแดดเปรี้ยงเลย วันนี้ช่างแบงค์ตื่นสายครับเมื่อคืนไปแข่งรถมานะ คุณต้นนะ มาจากกบินทร์บุรีนะก็ ปลุกผมประมาณสัก9 โมงช่างตื่นหรือยังใส่กล่องให้ผมหน่อยอยากซิ่งได้ครับไปคันนี้เป็น ออนิว 2.5 มีหัวฉีด 947โทษทีครับ หัวฉีด GTX.v1 มาแล้วก็เทอร์โบเดิมอยู่เลยนะลงคลัตช์ BRC มาเรียบร้อยแล้วเป็นผ้าผสมล้วนนะครับนิ่มๆนะใช้งานง่ายนะครับเมื่อก่อนใส่ดารางมาใบหนึ่งวันนี้มาอัปเกรดกัน กับกล่อง EcuShop นะใบสีดำๆนะคุ้นเคยกันอยู่นะครับราคาโปร 9,900 บาทเดี๋ยวมาดูกัน ว่าเป็นยังไงนะครับ <coughs> ใบนี้เลยครับ EcuShop Boost นะดันรางยกหัวฉีดปลด boost จูน boost ในใบเดียวพร้อมรีโมทคอนโทรลนะปรับจูนได้อีก 10% นะปิดเปิดกล่องได้ 100% นะครับวันนี้คุณต้นเป็นคนแรกของผมเลยนะเป็น สติ๊กเกอร์รุ่นใหม่ล่าสุดจากช่างแบงค์34ด้านล่างเขียนว่าเจ้าพ่อกล่องซิ่งนะครับมีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับ ก็หลายๆคนถามว่าอ้าวช่างแบงค์เปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่แล้วใช่คนเดิมหรือเปล่าคนเดิมครับช่างแบงค์34มีอยู่คนเดียวฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะควันสวยแค่ไหนสวัสดีครับคุณต้น
ครับผม
มาไหมควันนี้ควันเคินมายัง
มาแล้วครับ
มาแล้วนะเบิ้ลตัดจัดเต็มครับดูกันครับสติ๊กเกอร์ข้างหลังเขียนว่า ช่างกล้าชลบุรีนะถ้อยเสียมอเจริญนะครับ อ่ะ คุณต้นเบิ้ล นะครับ ตัดดังสะใจจริงๆนะตัดดังสะใจเนี้ยวันนี้ผมแนะนำคุณต้นเรื่องการขับซิ่งด้วยนะครับเบิ้ลตัดจัดเต็มเป็นไงเดี๋ยวเราไปลองซ้อมดูนะคุณต้นนะ
ครับผม
เอาอยู่นะเบิ้ลตัดนะได้ครับไว้เจอกันใหม่ครับช่างแบงค์34ครับ